สบายสบายใส่เราครับผมของฝากจากหนองมนไม่ใช่มีแต่ข้าวหลาม มีนะข้าวหลามอะแต่กินหมดไปแล้ว <laughs> ไม่ทันได้รีวิวเลย เออนั่นแหละ อร่อยจน ไม่ไหวนะกินก่อนไม่ไหวอ่ะอันนี้เป็นของฝาก ของแม่ละเอียดนะโอ้โหนี่มีหลายอย่างนะพวกของแห้งของทะเลแต่ว่านี่เป็นปลาหมึกครับผมหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวมาลองชิมอร่อยไหมของฝาก
ได้กินกัน
ฮะ น่ากินจัง น่ากินหมดอ่ะนะมือยังคานะอยู่เลยอ่ะชิม เป็นปลาหมึกแบบ ปลาหมึกอบแบบโหแบบน่าจะหวานหวานนิดๆอ่ะลองชิมกันมันแบบทรงมันหวานอ่ะ มาตัดเลย
อืม
มาเดี๋ยวลองชิมกันโอ้เป็นปลาหมึกกรอบนะลองชิมกันอ่ะ เห็นไหม เห็นเป็นหมดอ่ะนี่
กินเลยเหรอ
อยู่ในความอยู่ในความมืดว่ะ กินไม่มีมารยาทเลยอยู่ดีก็กินเลย
ทำไมอะ
ไม่สวัสดงสวัสดีไง
ไม่มีมารยาทสวัสดีใคร
มึงเหอะ
นี่ค่ะ เดินจากมือ
กินด้วยเหรอปลาหมึกอ่ะ
อืมค่ะ
ชิมเนี่ยอ่ะอร่อยไหม
อร่อย
ขอบคุณครับยัง
ค่ะ
ของครับป้า
เคยไม่เห็นเคยกินปลาหมึกเลย เห็นแล้วมองกันน่ากินจัง
อังไก่ไก่ อังไก่ไก่
ร้อยหนึ่งมีกี่อันก็ไม่รู้นะ
ใหญ่
อังไก่ไก่เหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดตัวปะ นี่ ว้าวดูงี้เหมือนเนี่ยนะกล้วยตากเอ้ยไม่ใช่กล้วยทอด มันคือปลาหมึกนะ จิ้ม เอาอีกไหม
ครับ
อีกไหม
ครับ
อ่ะหักไปเลยหักหัก
ครับ
เออนั่นแหละบีบไป เออ โอ้กินเป็นไหมไม่เคยกินนะเนี่ยกินชอบอ่ะมันหวานใช่ไหม
ครับ
รสชาติเป็นไง ฮะ
หวานหวาน
อืม
เดี๋ยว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 
ไม่หวานมากอ่ะมันกรอบกรอบ
กินให้หมดก่อน
หวานหวานแล้วก็ไม่เผ็ดมาก
เปรี้ยว
มันเปรี้ยวเลยเหรอ
อืม ไม่หวานแล้วเนาะหวานเจี๊ยบ
หวาน
อืม
มันไม่เหมือนปลาหมึกเลย คือมันกรอบหมดแล้ว คล้ายๆปลาหมึกสควิกลี่ที่ขายอ่ะ
อืม
อย่าดึงอย่าดึง
ใจเย็น
อืมอืมได้ได้ได้
ๆกินให้หมดก่อนในปากอ่ะ
เฮ้ย เสียงดัง
นั่งลง
คือถ้าคนชอบกินปลาหมึกกรอบก็น่าจะชอบ แต่เราว่าหวานไปแต่ก็ใช้ได้ ร้อยหนึ่งก็ถือว่าคุ้มเนาะ หวานเลยแหละมันเหนียวติดมือนะ ให้เข้าไป
อันไก่ไก่
ถอยถอยอันใหญ่ๆเลยนะ
อัน อันเด็กครับ
ให้กี่คะแนน
ฉันชอบกินไม่เจ็บ
ให้สิบคะแนน
ไก่กีบ
ฉันชอบกินปลาหมึกนี้
คือถ้าคนชอบกินปลาหมึกหวานๆก็ก็ก็ชอบแบบแต่วันนี้ไม่ค่อยกินปลาหมึกมากินไป
อื
อืมโอเคเยี่ยมกี่คะแนน
ม กีบเปล่า
สิบเก้าคะแนน คะแนนเต็มสิบให้สิบเก้า
ถือดีเขาจะกิน
โอเคมันจะออกหวานหวานเลยอะ
อังเปรี้ยว
สำหรับต่อ สำหรับต่อก็ ไม่ให้คะแนนดีกว่า <laughs> ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบแต่ก็กินได้ ถ้าให้ซื้อเองแบบนี้ไม่ซื้ออะแต่เขาเอาเอามาของฝากก็คือของฝาก
อืมใจ
ปลาหมึกเชื่อมกรอบ บายครับ บาย
ไปไกล
ติดลิ้นนี่ ติดฟันติดฟันเข้าเหงือก
มาตั้งโก
เฮ้ยมานี่
ไปแล้วครับความชอบก็บอกแล้วว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน สบายสบายใจแล้วครับผมบ๊ายบาย
ไปไกล อืมอืมอืม
ชอบกินปลาหมึกมากนะแต่ว่า กินปลาหมึกแบบเนี้ย เรารู้สึกเหมือนมันกรอบแบบกรอบมันเหมือนไม่ได้ ไม่เชิงกับกับรสปลาหมึกมากเท่าไหร่ ให้คนชอบเขากินแล้วกัน ก็กินเพลินๆก็ก็กินได้เพื่อนนั่งกินแล้วดูหนังเนี่ยกำลังดูหนังอยู่โอเค
อืม ยังอยากกิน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 
กินเพลินๆได้นะ แต่ก็เพลินดีนะ
อยากกิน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 
มันเหมือนเราเคี้ยว
อืม
อะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ไปละ